ครับ เดี๋ยวผมขอทำการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ ผมนาย Siwakorn kobsuk นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่2ครับ ผู้รับบริการชื่ออะไรครับ
อรปิยา ดาราสอนค่ะ
ผู้รับบริการพร้อมสำหรับการประเมินไหมครับ
พร้อมครับ
ครับวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อทราบ ข้อมูลพื้นฐานของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็พยาธิสภาพในส่วนต่างๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดจุดต่างๆตามความจำเป็นนะครับ ตอบขั้นตอนการตรวจร่างกายนะครับ เราจะดูลักษณะทั่วไปนะครับ ผู้ป่วยเป็นเพศหญิงนะครับ รูปร่างสมส่วนนะครับผม ลักษณะการเคลื่อนไหวนะครับ การเดิน การยืน การนั่งของผู้ป่วยปกตินะครับผม การแต่งกายของผู้ป่วย เรียบร้อยนะครับ ถูกกาลเทศะนะครับ ลักษณะศีรษะแล้วก็ใบหน้าเนี่ยโดยเฉพาะโรคไม่มีนะครับ ผู้ป่วยไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับผม ไม่มีกลิ่นของโรคเบาหวานนะครับ แล้วก็โรคไตนะครับผม การสื่อสารการโต้ตอบของผู้ป่วยปกตินะครับ ผู้ป่วยสามารถสื่อสารได้อย่างสมเหตุสมผลนะครับ สีหน้าท่าทางของผู้ป่วยเนี่ยร่าเริงแจ่มใสนะครับผม ต่อมาเราจะเป็นการคลำสีผิวนะครับผม ผิวเนี่ยมันจะครอบคลุมทั้ง สีขอบเขต รอยโรคนะครับผมรูปร่างขนาดนะครับผม สีผิวเนี่ยโดยปกติจะเป็นสีเดียวครอบคลุมกันทั้งทั่วร่างกายนะครับ ตามเชื้อชาติภูมิประเทศแล้วก็พันธุกรรมนะครับ สีซีดเนี่ยเราจะ ดูบริเวณใบหน้า เยื่อบุตาปากแล้วก็เล็บนะครับ ส่วนสีผิวขาวเผือกเนี่ยเราจะดู บริเวณทั่วใบหน้านะครับผม ต่อไปจะเป็นการดูลักษณะรอยโรคนะครับ primary lesion นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นพัดนะครับ ลักษณะ คล้าย macule นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมากกว่า1เซนติเมตรนะครับ เช่นด่างขาวครับ 2 จะเป็น secondary lesion นะครับ ยกตัวอย่างเป็นคีลอยด์นะครับ เป็นแผลเป็นขนาดใหญ่ครับผม ลักษณะนูนเหนือชั้นผิวหนัง ต่อไปจะเป็น sebaceous lesion นะครับ ยกตัวอย่างเป็นซีนะครับ ถุงน้ำหรือถุงของเหลวใต้ชั้น หนังแท้และชั้นไขมันนะครับผม ครับ ต่อไปจะเป็นการ ดูการจัดเรียงตัวของรอยโรคนะครับ รอยโรคเดี่ยวๆเนี่ยเช่น nodule นะครับผม ส่วนรอยโรคที่รวมกันเป็นกลุ่มเนี่ย เช่น vesicle ในเริมนะครับ ต่อไปจะเป็นการคลำนะครับ เราจะคลำตรวจความหยาบ ความละเอียดของผิวหนังนะครับผม ว่าผิวหนังนั้นมีความอ่อนนุ่ม หยาบ เรียบ เหี่ยวย่นหรือเปล่านะครับ ถ้าผิวหนังอ่อนเนี่ยเราจะพบได้ในโรค thyroidism นะครับ แต่ถ้าผิวหนังแข็งเนี่ยเราจะพบได้ในโรค scleroderma นะครับผม ต่อไปจะเป็นการคลำตรวจของ ความตึงตัวของผิวหนังนะครับ โดยใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้นะครับผมดึงผิวหนังขึ้นหนึ่งครั้งไว้นะครับ แล้วปล่อยถ้าผิวหนังคืนตัวได้ทันทีเนี่ยแสดงว่าปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดผิวหนังเนี่ยใช้เวลาค้างอยู่ที่ประมาณ 2 วิเนี่ยแสดงความตึงตัวของผิวหนังเนี่ยผิดปกตินะครับ ต่อไปจะเป็นการคลำอุณหภูมินะครับผม โดยเราจะใช้หลังมือเนี่ยวางเปรียบเทียบในจุดที่เหมือนกันนะครับ ว่ามีความร้อนความอุ่นความเย็นไหมเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันค่ะ
ครับ ต่อไปจะเป็นการคลำความชุ่มชื้นของผิวนะครับคลำว่าผิวหนังเนี่ยแห้งหรือชุ่มชื้นนะครับ โดยปกติผิวหนังจะชุ่มชื้นนะครับ แต่ถ้าอายุมากขึ้นเนี่ยผิวหนังจะเริ่มแห้งหยาบแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการคลำตรวจลักษณะของรอยโรคนะครับ เราจะ ใช้มือจับผิวหนังนะครับ ว่าผิวหนังเนี่ยหยาบแห้งหรือเปล่า ใช้ล่างมือ คลำดูตรวจดูอุณหภูมินะครับ ต่อไปจะเป็นอาการบวมนะครับ เราจะ กดตรงที่บริเวณที่มีกระดูกรองรับเช่นหน้าแข้งนะครับ กดค้างไว้ประมาณ 10 วินะครับ ดูว่าผิวหนังคืนตัวในทันทีไหม อาการบวมมี 2 แบบนะครับ กดแล้วบุ๋มกับบวม กดแล้วไม่บุ๋มนะครับ บวมแบบกดบุ๋มมีอยู่ 4 ระดับครับ ระดับ 1 กดลงไปแล้วบุ๋ม 2 มิลลิเมตรคืนตัวในทันทีครับ ระดับที่ 2 กดแล้วบุ๋ม 4 มิลลิเมตรนะครับคืนตัวใน 1 วินะครับ ระดับที่ 3 กดแล้วบุ๋ม 6 มิลลิเมตรนะครับ ใช้เวลาคืนตัว 10-12 วินาที ระดับที่ 4 กดแล้วบุ๋ม 8 มิลลิเมตรใช้เวลาคืนตัวมากกว่า 20 วินาทีครับผม ต่อไปจะเป็นการตรวจเล็บนะครับ สีของเล็บเนี่ยจะบ่งบอกถึงรอยโรคต่างๆนะครับ เราจะใช้ทั้งการดูและการคลำได้ Clubbing of finger นะครับ หรือโรคนิ้วปุ้มนะครับ เราจะใช้นิ้วมือนะครับประกบอย่างนี้นะครับ โดยปกติแล้วจะประกบได้ แต่ถ้าเป็นโรคนี้จะประกบไม่ได้นะครับ ลักษณะจะเหมือนไม้ตีกลองครับ ต่อไปจะเป็น capillary refill time นะครับ เราจะใช้นิ้วของเราเนี่ยกด ตรงเล็บนะครับ ดูว่ามันเลือดเนี่ยมันไหลคืนตัว มาที่ตัวเล็บหรือเปล่านะครับ โดยปกติเราจะอยู่ที่ 2 วินาทีครับผม ต่อไปจะเป็นการตรวจศีรษะนะครับ การดูศีรษะเราจะดูลักษณะรูปร่างศีรษะนะครับ ขนาดของศีรษะเนี่ยโตหรือเล็กนะครับ หากเล็กเนี่ยเราจะพบได้ในmental retardation นะครับผม
อืม
หรือติดเชื้อไวรัสซิก้าขณะที่ตั้งครรภ์นะครับ อาจพบในผู้บริการที่ มีน้ำในสมองนะครับผม เราจะต่อไปจะเป็นการดูความสมมาตรนะครับของศีรษะกับใบหน้านะครับ ว่า ดูผิวหนังศีรษะนะครับ ว่ามีความแห้งความชุ่มชื้นไหม หนังศีรษะเนี่ยลอกหรือเปล่านะครับ ผมมีการอักเสบ ของผิวหนังไหม ผิวหนังสะอาดหรือไม่ครับ ต่อไปเส้นผมนะครับ เราจะดูว่าเส้นผมเนี่ยมีความเหมาะสมตามวัยไหมแห้งกรอบไหมนะครับ มีความชุ่มชื้นไหม มีการร่วงผิดปกติหรือเปล่านะครับ ต่อไปจะเป็นการคลำนะครับ เราจะใช้ปลายนิ้วมือเนี่ย แหวกเส้นผมนะครับผม แล้วก็คลำดูนะครับคลำเป็นลักษณะวงกลมนะครับผม โดยเริ่มจาก บริเวณหน้าศีรษะจนถึงบริเวณท้ายทอยเลยนะครับผม เพื่อดูความผิดปกตินะครับ เช่นมีแผลบนหัวไหม หัวโนไหมนะครับ มีปุ่ม มีผื่นอะไรหรือเปล่าครับผม ต่อไปจะเป็นใบหน้านะครับ เราจะดู รอยย่นนะครับ หน้าผากบนใบหน้านะครับ ว่ามีการบวม มีผื่น มีตุ่มหรือเปล่านะครับผม สีของผิวนะครับ ดูสีผิวที่เปลี่ยนไปรอยฟกช้ำนะครับ ถ้าเกิดภาวะผิดปกติเนี่ยเช่นโรค SLE นะครับ จะเป็น butterfly wing นะครับผม ต่อไปเป็นการคลำนะครับ เราจะคลำบริเวณใบหน้าว่ามีก้อนผิดปกติหรือเปล่านะครับ โดยใช้ปลายนิ้วมือนะครับคลำ มีการเจ็บปวดไหมครับ
ไม่มีครับ
ต่อไปจะเป็นการคลำ temporomandibular joints นะครับผม เราจะใช้นิ้วมือเนี่ยครับ วางตรงรอยต่อของหูนะครับ นี่นะครับ แล้วให้ผู้รับบริการอ้าปากครับ นะครับผม ว่าแล้วมือเราเนี่ยจะบุ๋มลงไปนะครับ ดูนะครับว่าผู้รับบริการเนี่ยมีกดเจ็บบวมไหมครับ
ไม่ครับ
ครับผม ดูว่ามีการเกร็งในขณะที่อ้าปากหรือเปล่าครับผม ดูคิ้วนะครับ ดูระดับของคิ้วการกระจายของคิ้วนะครับ ว่ามีขุยนะครับ ผิวหนังของคิ้วมีการอักเสบไหมนะครับ มีต่อม parotid gland โตขึ้นไหม ถ้าเกิดโตจะมีลักษณะเหมือนคางทูมนะครับผม ต่อมนี้จะโตเฉียบพลันนะครับ parotid gland เนี่ยที่โตข้างเดียวเราจะนึกถึงเนื้องอกครับผม ต่อไปจะเป็นตานะครับผม เราจะสังเกตตาดำนะครับ ว่าอยู่ในระดับเดียวกันทั้งสองข้างไหม มีข้างใดข้างหนึ่งยื่นออกมาไหม หรือข้างใดข้างหนึ่งบุ๋มลงไปหรือเปล่าครับ ต่อไปจะเป็นการสังเกตรอยแผลนะครับผม การบวมแดงบริเวณเปลือกตา เราจะให้ผู้รับบริการหลับตาครับผม แล้วก็ลืมตานะครับ ผู้รับบริการสามารถหลับตาได้สนิทนะครับผม ถ้าเกิดมีสิ่งผิดปกติเนี่ยมันก็จะเช่นหนังตาตกครับผม ต่อไปจะเป็นการดูตำแหน่งของลูกตาแล้วก็เปลือกตานะครับ ดูความชุ่มชื้นความนูนนะครับผม ปกติขณะลืมตาเนี่ยเปลือกตามันจะครอบคลุมนะครับ รอยต่อของตาดำครับ แล้วก็ตาขาวนะครับเราจะเพื่อตรวจดูภาวะตาโปนนะครับ ต่อไปจะดูหนังตานะครับ ว่ามี อาการบวมช้ำเป็นก้อนเป็นตุ่มหรือเปล่านะครับ สังเกตการดึงรั้งของหนังตาและเปลือกตานะครับ ผู้รับบริการไม่มีการบวมแดงช้ำตรงบริเวณตานะครับ ขนตานะครับ ว่าขนตาม้วนเข้าไปทางด้านในหรือเปล่านะครับ ขนตาผู้รับบริการไม่ม้วนเข้าไปทางด้านในนะครับ ต่อไปก็ดูถุงน้ำตาแล้วก็ท่อน้ำตานะครับ ว่ามีน้ำตาไหลตลอดเวลาไหมนะครับ มีสารคัดหลั่ง ไหลออกมาทางท่อน้ำตาหรือเปล่านะครับผม ตาขาวแล้วก็เยื่อบุตานะครับ เราจะตรวจโดยการให้ผู้ตรวจเนี่ยเอานิ้วหัวแม่มือวางบน เปลือกตาด้านบนแล้วดึงขึ้นนะครับ ให้ผู้รับบริการมองลงล่างครับตรงปลายเท้า จากนั้นเราก็จะใช้นิ้วหัวแม่มือ วางตรง ใต้ตานะครับ แล้วดึงลงให้ผู้รับบริการมองขึ้นกรอบไปซ้ายขวาครับผม นะครับ ดูว่ามีสีเหลืองซีดไหม มีวัตถุแปลกปลอม มีตุ่มบวมอะไรไหม ถ้าเกิด เราจะสังเกตนะครับ ถ้าเกิดหลอดเลือดฝอยนะผิดปกติ หรือตาขาวไม่เท่ากันจะมีการบ่งบอกถึงภาวะดีซ่านครับผม ต่อไปจะเป็นการตรวจpalpebral conjunctiva นะครับ ของเปลือกตาบนนะครับ เราจะใช้ไม้พันสำลีนะครับ วางบนเปลือกตาของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ปลิ้นตานะครับผม เพื่อดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่า เป็นการส่องกระจกตานะครับ ให้ผู้รับบริการมองตรงครับผม แล้วเราจะใช้ไฟฉายนะครับส่องทางด้านข้าง 15 องศานะครับแล้วดูกระจกตาทางด้านหน้านะครับ สังเกตความใส รอยขีดข่วนบนกระจกตานะครับผม ผู้รับบริการปกติดีนะครับ ต่อไปจะเป็นหูนะครับผมเราจะดูลักษณะภายนอกของหูนะครับผมว่าสังเกตความผิดปกติของใบหูครับผม ต่อไปจะเป็นการคลำ ข้างนอกนะครับ ดูความยืดหยุ่นก้อนถุงน้ำนะครับ หรือตุ่มหนองนะครับ ว่ามีตำแหน่งไหนก็เจ็บไหมนะครับ โดยเราจะดึงบริเวณติ่งหูลงด้านล่างนะครับผม แล้วก็กดบริเวณหน้าหูนะครับ ครับผม ต่อไปจะดูลักษณะภายในช่องหูครับผม ให้ผู้รับบริการเอียงศีรษะไปด้านข้างนะครับผม แล้วดึงใบหูนะครับ โดยผู้ใหญ่เราจะดึงหูเฉียงขึ้นนะครับ เด็กเราจะดึงใบหูเฉียงลงนะครับผม แล้วก็บอกลักษณะของ เยื่อแก้วหูนะครับ ต่อไปเป็นจมูกนะครับ ดูนะครับ ดูจมูกแล้วก็ลักษณะภายนอกภายในนะครับ ตำแหน่งของเซปตัมนะครับ ลักษณะของเยื่อบุโพรงจมูกนะครับ อาการบวมแดงก้อนสารคัดหลั่งโดยเราจะใช้ไฟฉายนะครับผม เพราะว่าผิดปกติเช่น ปีกจมูกบานนะครับผม ขณะทำการหายใจนะครับ เราจะใช้ไฟฉายนะครับ ส่องภายในรูจมูกขนจมูกนะครับ ลักษณะสีกลิ่นของสารคัดหลั่งจากจมูกนะครับ ว่ามีการบวมแดงในไข้หวัดเฉียบพลันหรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดมีเนี่ยก็จะเช่นริดสีดวงจมูกครับผม เงยหน้ากันนะครับ ครับผมต่อไปจะเป็นการคลำนะครับ ผู้ตรวจเนี่ยใช้มือคลำสันจมูกนะครับผม แล้วก็ปีกจมูกนะครับผมเพื่อค้นหาภาวะผิดปกติการผิดรูปการกดเจ็บของจมูกนะครับผม หรือเราจะใช้ นิ้วเคาะบริเวณโพรงไซนัสก็ได้นะครับผม เนื้อลูกตาแล้วก็โหนกแก้มครับผม เพื่อดูว่าเจ็บในตำแหน่งต่างๆไหมนะครับต่อไปจะเป็นปากและช่องคอนะครับ เราจะใช้ การดูนะครับ โดยใช้ไม้กดลิ้นแล้วก็ไฟฉายครับผม ดูริมฝีปากนะครับ สังเกตสีความชุ่มชื้นบาดแผลนะครับ ว่ามีอาการบวมหรือเปล่า เยื่อบุช่องปากนะครับ ให้ผู้บริการเงยหน้าและอ้าปากนะครับ แล้วใช้ไฟฉายส่องดูนะครับ แล้วก็เราจะใช้ไม้กดลิ้นนะครับ สังเกตดูว่ามีตุ่มหรือว่า ซีสหรือเปล่านะครับผม ต่อไปดูเหงือกนะครับ ดูลักษณะสีการบวมแล้วก็รอยแผลต่างๆนะครับผม ต่อไปเป็นฟันนะครับ เราจะดูลักษณะของสีฟันตำแหน่งของฟันนะครับ ว่ามีฟันผุหรือเปล่านะครับ ต่อไปจะเป็นเพดานครับผม สังเกตสีรูโหว่ของเพดานว่ามี กระดูกงอกหรือไม่นะครับผม ผู้ป่วยไม่มีนะครับผม ต่อไปลิ้นนะครับ ดูขนาดอาการบวมเนื้องอกนะครับ ดูส่วน ด้านข้างนะครับโคนลิ้นแล้วก็ใต้ลิ้นนะครับ ว่ามี การเปลี่ยนสีของปุ่มรับรสหรือเปล่าแลบลิ้นขึ้นครับ ผู้รับบริการปกติดีนะครับ ต่อไปดูทอนซิลนะครับ และผนังคอสังเกตทอนซิลว่ามีการบวมโตหรือเปล่า โดยให้ผู้รับบริการเงยหน้าครับ แล้วก็อ้าปาก แล้วก็ผู้ตรวจจะใช้ไม้กดลิ้นนะครับ กดลงไปในโคนลิ้น ให้ผู้รับบริการร้องว่า R นะครับ สังเกตการเคลื่อนไหวของลิ้นไก่แล้วก็เพดานครับผม ต่อไปเป็นการคลำนะครับผม เราจะคลำบริเวณริมฝีปากนะครับ ขณะที่ฟันสบกันว่ามีฟันโยกหรือเปล่านะครับ ครับผม ต่อไปคลำต่อมน้ำลายนะครับผม เราจะคลำดูขนาดของต่อมน้ำลายทั้ง 3 คู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น parotid gland ที่หน้าหูครับผม ต่อไปนะครับ จะเป็นคอนะครับผม เราจะใช้การดูแล้วก็การคลำไปพร้อมๆกันนะครับ ตำแหน่งของหลอดลมนะครับ ดูว่าตรงหรือเฉนะครับ เลื่อนนิ้วมือไปในแนวของหลอดลมนะครับผม การแปลผลนะครับ ถ้าเกิดเฉไปทางด้านซ้ายนะแสดงถึงพยาธิสภาพของปอดด้านขวา ถ้าเกิดเฉไปทางด้านขวาเนี่ยแสดงถึงพยาธิสภาพของปอดทางด้านซ้ายนะครับผม ต่อไปจะเป็นต่อมน้ำเหลือง 8 จุดนะครับผม ครับ ยกตัวอย่างนะครับ occipital นะครับผม ไรผมด้านหลังนะครับ submandibular นะครับ มุมขากรรไกรล่างนะครับผม ต่อไปจะเป็น submental นะครับ กึ่งกลางของคางด้านในครับ แล้วก็ posterior cervical นะครับผม ตามแนวขอบของกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid นะครับผม แล้วก็ anterior cervical นะครับ จะอยู่ด้านข้างบริเวณคอนะครับ ของกล้ามเนื้อ sternocleidomastoid ครับ ต่อไปจะเป็นการคลำเส้นเลือดข้างคอโป่งนะครับ ให้ผู้รับบริการเอียงคอสูงนะครับ 45 องศา แล้ววัดในระดับสูงสุดนะครับ venous pulsation นะครับ ที่internal jugular vein นะครับผม ให้มาตั้งฉากกับแนวดิ่งที่ angle of Louis นะครับ เราจะเทียบความสูงเป็นเซนติเมตรครับผม ครับ ต่อไปจะเป็นเต้านมนะครับ ดูลักษณะรูปร่างนะครับ การได้รูปความสมมาตรดูความผิดปกติภายนอกของเต้านมนะครับ จะได้แก่เต้านม ฐานหัวนม แล้วก็เราจะสังเกตจากสีผิวนะครับ ลักษณะของผิวหนังบริเวณเต้านมนะครับ ว่ามีความสม่ำเสมอของสีผิวไหม ผิวเรียบไหม ไม่บวมหนานะครับ รูขุมขนกว้างหรือเปล่า หยาบเรียบเหมือนผิวส้มไหมนะครับ โดยหน้าอกจริงๆอ่ะควรเท่ากันนะครับ หรือใกล้เคียง ไม่ควรที่จะมีรอยบุ๋มรอยนูนตรงเต้านมนะครับ ตำแหน่งและลักษณะของหัวนมก็เช่นกันนะครับ ควรมีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ควรรั้งหรือว่าเอนไปทางด้านใดด้านหนึ่งครับ ต่อไปเป็นการคลำนะครับ คลำเนี่ยดูว่ากดเจ็บหรือไม่ มีก้อนถุงน้ำหรือเปล่านะครับ มีจำนวนขนาด แล้วก็การเคลื่อนที่และตำแหน่งยังไงนะครับ ต่อไปคลำเป็นรูปก้นหอยนะครับ แล้วก็จะมีคลำเป็นแนวตั้งฉากหรือว่าด้านลำตัวหรือขวางลำตัวนะครับ คลำเป็นรูปลิ่มก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปจะเป็นการตรวจการหายใจนะครับผม เราจะสังเกตตำแหน่งอ้างอิงนะครับ landmark นะครับผมที่สำคัญนะครับทรวงอกด้านหน้านะครับ anterior chest wall นะครับผม จะยกตัวอย่างมา 3 ตำแหน่งนะครับผมเส้นกึ่งกลางกระดูกนะครับ midsternal line นะครับผม ขอบกระดูกซี่โครงที่ติดกันนะครับผม costal angle นะครับปกติจะไม่เกิน 90 องศานะครับแล้วก็กระดูกไหปลาร้านะครับ clavicle นะครับผม ครับ ต่อไปจะเป็น ดูลักษณะของกระดูกสันหลังนะครับก็จะมีหลังคด มีหลังโก่งแล้วก็มีหลังแอ่นนะครับผม ต่อไปจะเป็นการดูนิ้วปุ้มนะครับเราจะประคองนิ้วของผู้รับบริการด้วยนิ้วหัวแม่มือแล้วก็นิ้วกลางนะครับผม ครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะใช้นิ้วชี้เนี่ยคลำบริเวณโคนเล็บนะครับผม คลำดูนะครับว่านิ้วเนี่ยมีลักษณะงุ้มไหมปลายนิ้วเนี่ยมี พองนูนหรือเปล่าเราจะพบได้ในผู้ป่วยโรคปอดอุดกั้นนะครับผู้รับบริการไม่มีนิ้วปุ้มนะครับผม ต่อไปจะเป็นการดูการเคลื่อนไหวของทรวงอกนะครับเราจะดูลักษณะของทรวงอกทั้งสองข้างว่าเนี่ยขยายเท่ากันหรือเปล่าถ้าไม่เท่ากันเนี่ยก็เช่นทรวงอกด้านซ้ายเคลื่อนไหวน้อยกว่าด้านขวานะครับจะแสดงว่า ทรวงอก หรือปอดข้างซ้ายนะผิดปกติครับพบในผู้ป่วยช่องอกนะครับผม ต่อไปดูลักษณะการหายใจนะครับเราจะสังเกตจังหวะนะครับผม ว่าหายใจความตื้นลึกของการหายใจนะครับอวัยวะที่ช่วยในการหายใจในคนปกติเราจะหายใจสม่ำเสมอนะครับซึ่งอัตราการ หายใจปกติในผู้ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 12-20 ครั้งต่อนาทีนะครับเด็กเนี่ยอัตราการหายใจจะเร็วกว่าผู้ใหญ่นะครับ อัตราการหายใจ ผิดปกติที่พบได้บ่อยเนี่ยจะได้แก่ การหายใจลำบากนะครับผม ต่อไปจะเป็นการคลำนะครับเราจะคลำทั่วบริเวณทรวงอกนะครับผม ตำแหน่งที่เกิดเจ็บ ถ้าเกิดเจอตำแหน่งที่มีความผิดปกติเราจะค่อยๆคลำนะครับ บริเวณที่ผู้รับบริการบอกว่าเจ็บ หรือว่ามีก้อนแผลไหมนะครับผม ต่อไปจะครับต่อไปจะดูการสั่นสะเทือนของปอดนะครับเราจะใช้ฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างเนี่ยวางทางด้านหลังและก็ด้านหน้านะครับ ในตำแหน่ง ที่ตรงกันทั้งสองข้างนะครับจากด้านบนและด้านล่างให้ผู้รับบริการนะครับนับ 1 2 3 ดังๆนะครับและสังเกตแรงสั่นสะเทือนครับ
หนึ่ง สอง สาม
นะครับผม สังเกตแรงสั่นสะเทือนนะครับกับอากาศในหลอดลมนะครับกระจายผ่านเนื้อเยื่อของปอดมายังผนังทรวงอกกระทบมือผู้ป่วยมากขึ้นหรือน้อยลงครับผมต่อไปจะเป็นการ เคาะปอดนะครับทางด้านข้างนะครับเคาะจากกระดูกซี่โครงด้านล่างนะครับ 4-7 นะครับทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับผม ต่อไปจะเป็นการเคาะปอดทางด้านหน้าครับผม เราจะให้ผู้รับบริการนอนหงายอย่างนี้นะครับผม เคาะบริเวณไหปลาร้านะครับ และก็ช่องกระดูกซี่โครง 2 ถึง 6 นะครับ ห่างจาก sternum 2.5 เซนติเมตรนะครับ เปรียบเทียบกันทั้งสองข้างนะครับ ก็คือจะเป็นช่วงนี้นะครับผม ครับผม ต่อไปจะเป็นลักษณะของเสียงที่เกิดขึ้นจากการเคาะนะครับ ก็จะมีเสียงทึบสนิทเลยนะครับ การเคาะปอดจะได้ยินเสียงทึบมาก แสดงว่ามีของเหลวอยู่นะครับ เสียงที่2นะครับ จะเป็นเสียงทึบนะครับ จะเป็นเสียงทึบเนี่ย จะเป็นเสียงที่ดังกว่าเสียงแรกนะครับ จะพบในผู้ป่วยที่เยื่อหุ้มปอดหนาขึ้น ปอดแฟบ ปอดบวมนะครับผม ต่อไปเสียงที่3จะเป็นเสียงโปร่งนะครับผม เป็นเสียงเคาะบริเวณที่เหมือนเครื่องฟอกอากาศนะครับ เช่นกระเพาะอาหารนะครับผม เสียงที่4จะเป็นเสียงกังวานครับผม เป็นเสียงที่เกิดจากการเคาะบริเวณเนื้อปอดปกตินะครับผม ต่อไปเสียงที่5จะเป็นเสียงโปร่งมากครับผม เป็นเสียงที่เกิดจากการเคาะบริเวณที่มีลมอยู่มากในโรคถุงลมโป่งพองนะครับผม ครับผม ต่อไปจะเป็นการตรวจท้องนะครับ การดูนะครับ จะเรียกตำแหน่งของการแบ่งส่วนหน้าท้องเป็น4ส่วนนะครับ Right lower คือส่วนล่างขวา Left upper คือส่วนบนขวา Left lower ส่วนล่างซ้าย Left upper คือส่วนบนซ้ายนะครับผมตำแหน่งการแบ่งหน้าท้องจะแบ่งเป็น9ส่วนนะครับ ก็คือ right hypochondriac นะครับ region epigastrium region left hypochondriac region left lumbar region umbilical region นะครับ left lumbar region left iliac region นะครับ suprapubic นะครับ region left iliac region นะครับผมต่อไปจะเป็นการจัดท่าผู้ป่วยนะครับให้ผู้ป่วยนอนหงายนะครับ หนุนหมอนครับผม แขนสองข้างเหยียดข้างตรงข้างลำตัวครับผม จากนั้นเราจะเปิดเสื้อออกนะครับ จากบริเวณลิ้นปี่ถึงหัวหน่าวนะครับ โดยใช้ผ้าคลุมส่วนล่างของผู้ป่วยครับผม นี้สมมติว่าปลดแล้วนะครับเราจะอยู่ทางด้านขวาของผู้รับบริการนะครับผม สถานที่ตรวจต้องมีความสว่างมากพอ ผู้ตรวจควรตัดเล็บให้สั้นล้างมือให้สะอาดนะครับถ้ามือเย็นเกินไปควรทำให้อุ่นโดยการเอามือมาถูกันนะครับ เพื่อความสะดวกในการตรวจนะครับผมต่อไปจะเป็นการตรวจดูหน้าท้องนะครับผมเราควรจะมองจากปลายเท้าของผู้ป่วยขึ้นมาจนถึงศีรษะเลยนะครับผมดูว่ามีสิ่งผิดปกติดังต่อไปนี้ไหม ท้องผิดปกติไหม อาจจะเกิดจากไขมันแก๊สน้ำหรือก้อนในช่องท้อง มีรอยแผลเป็นหรือรอยผ่าตัดไหม มีเส้นเลือดดำโป่งพองไหมนะครับ สะดือถูกดึงรั้งหรือโป่งนูนขึ้นมาไหม การเคลื่อนไหวของกระเพาะอาหารหรือลำไส้มีมากหรือน้อยกว่าปกติหรือเปล่าครับ ต่อไปจะเป็นการฟังนะครับ การฟังเสียงท้องช่องเราควรใช้ stethoscope ด้านไดอะแฟรมนะครับผม คือด้านนี้ครับผม ฟังอย่างน้อยจุดละ3นาทีครับ ต่อมาเป็นบริเวณท้องล่างนะครับ ฟังว่าจะมีเสียงดังกรอกกรอกเหมือนการเทน้ำออกจากขวดไหมนะครับ ด้วยอัตราที่ไม่สม่ำเสมอ ประมาณ 5-30 นะครับ ขอโทษนะครับ ครับผม หากว่าไม่มีเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้นะครับผม จะต้องฟังอย่างต่อเนื่องอีก 5 นาทีครับผม ต่อไปจะเป็นการเคาะครับ เคาะท้องทั่วไปนะครับ วิธีการเคาะเราจะใช้ ปลายนิ้วกลางนะครับ ที่ถนัดเคาะเบาๆนะครับ ลงบน นิ้วกลางของมือนะครับ อารมณ์ประมาณนี้ ครับผม เราจะหมุนเป็นวางบนหน้าท้องของผู้รับบริการแล้วค่อยๆเคลื่อนไปตามจุดต่างๆทั้ง 9 ส่วนนะครับ หมุนวนตามเข็มนาฬิกานะครับ ครับผม ครับผม ต่อไปจะเป็นการเคาะ fluid wave แล้วก็ fluid tilt นะครับ เราจะให้ผู้บริการนอนหงายนะครับ เราจะเอามือ ซ้ายเนี่ย ทาบ บนท้องด้านขวานะครับผม มือซ้ายทาบบนท้องด้านขวานะครับ ก็ใช้สันมือกั้นบริเวณหน้าท้องนะครับ เพื่อป้องกันการสั่นสะเทือนทางหน้าท้องใช้ มือขวาเนี่ยดีดหรือเคาะเบาๆตรงหน้าท้องของผู้รับบริการนะครับตรวจรับแรงสั่นสะเทือนว่ามีน้ำในช่องท้องหรือเปล่านะครับผม ครับผม ต่อไปจะเป็นการเคาะ fishing นะครับผม เราจะให้ผู้บริการนอนหงายนะครับ โดยเริ่มเคาะจากสะดือ ลงไปถึงเอวด้านซ้ายนะครับ แล้วจึงเคาะจากสะดือไปเอวด้านขวา กรณีที่มี ช่องท้องนะครับ มีน้ำในช่องท้องเนี่ยเสียงเนี่ยจะ ทึบกว้างกว่าเส้น midclavicular line นะครับ เข้ามาทางสะดือทั้งสองข้างนะครับผม ครับผม แล้วก็ต่อไปจะเป็นการเคาะหาขอบเขตของตับ ครับผมเราจะ เคาะตั้งแต่ ซี่โครง rib ที่2นะครับข้างขวาของปอด เคาะตามแนวต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับจนเสียงเปลี่ยนเป็นเสียงทึบบริเวณช่องว่าง ซี่โครงที่5และ6นะครับใต้ราวนมเล็กน้อยนะครับผม จะเป็นช่วงนี้ครับ ครับผมก็ช่วงนี้ครับผม ต่อไปจะเป็นวิธีการคลำนะครับแบ่งออกเป็น2แยกแบบนะครับการคลำแบบตื้นนะครับเรา จะเอาปลายมือวางชิดกันแล้วกดเบาๆนะครับความลึกประมาณ1เซนติเมตรนะครับ ให้ทั่วบริเวณนะครับผม และลมประมาณนี้ ครับผม ต่อไปเป็นการคลำแบบลึกนะครับ เราจะเอามือข้างใดข้างหนึ่งวางและใช้มือข้างหนึ่งกดทับนะครับลึกประมาณ 5-8 เซนติเมตรนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับผม ต่อไป จะเป็นการคลำตับนะครับ วิธีที่1นะครับวางมือขวาบน แนบหน้าท้องของผู้รับบริการ โดยเราจะคลำ จากหน้าท้องนะครับเคลื่อนไปหาชายซี่โครงข้างขวา หรือจากสะดือ เข้าชายโครงข้างขวานะครับผม โดยให้ผู้รับบริการเนี่ยหายใจเข้าเต็มที่นะครับ จากนั้นเราก็ออกแรง กดที่ปลายนิ้วแล้วก็ช้อนมือขึ้นนะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะครับ หายใจเข้า ช้อนมือขึ้นนะครับผม ครับผม ต่อไปวิธีที่2จะเป็นการเคาะแบบ hooking นะครับ ยืนทางด้านขวานะครับผม วางมือชิดตรงหน้าท้อง ด้านขวานะครับ กดปลายนิ้ว และช้อนขึ้นสู่บริเวณคอสซอลนะครับ ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆครับผมหายใจเข้าลึกๆครับแล้วก็ช้อนนิ้ว ครับผม ต่อไปเป็นการคลำม้ามนะครับ ใช้นิ้วสอดเข้าไประหว่างซี่โครงที่10และ11นะครับ โดยใช้มือขวาคลำนะครับผม ครับ โดยคนปกติเนี่ยจะคลำไม่พบม้ามนะครับต่อไปเป็นการคลำไตนะครับ ไตทางด้านซ้ายนะครับ เราจะเอื้อมมือไปสอด ทางด้านหลังของ บริเวณเอวนะครับของผู้ป่วยนะครับผมโดยใช้มือขวาคลำ ใต้ชายโครงด้านซ้ายนะครับ ช่วงนี้นะครับผม ครับ แล้วก็ทำทางด้านขวาด้วยเหมือนกันนะครับผมทำเหมือนกันเลยครับโดยใช้มือซ้ายเนี่ยสอด ตรงบริเวณ เอวด้านขวาของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ใช้มือขวาเนี่ยคลำ ครับผม ต่อไปเป็นการคลำทวารหนักนะครับผม เราใช้เทคนิคทั้งการดูและการคลำนะครับ ดูผิวรอบทวารหนักว่ามีรอยถลอกการอักเสบนะครับ มีริดสีดวง มีถุงน้ำหรือเปล่าครับผม โดยเราจะเลื่อนตัวผู้ป่วยนะให้ชิดอยู่ขอบเตียงนะครับ ใช้มือซ้ายนะครับของผู้ตรวจนะครับ จับก้นกบ แยกออกสวมถุงมือที่สะอาดนะครับ แล้วก็สารหล่อลื่นวัสลีนนะครับ บอกผู้รับบริการให้เบ่งเหมือนตอนถ่ายอุจจาระนะครับ สอดนิ้วชี้แล้วก็นิ้วกลางเข้าไปทางทวารหนักนะครับ สังเกตความลึกของกล้ามเนื้อหูรูดครับผม แล้วก็ เมื่อเสร็จแล้วให้ดึงนิ้วมือออก สังเกตสีอุจจาระที่ออกมานะครับ ว่ามีเลือดหรือมีสิ่งผิดปกติหรือเปล่าครับผม